อัปเกรดใหม่ gel to foam นะคะ นุ่มชุ่มชื้น ปราการผิวแข็งแรง รู้สึกผิวนุ่มเรียบเนียนทันทีหลังใช้ cleanser ผิวสิว หมอผิวแนะนำเซราวีนะคะ เซราวี Develop with Dermatologist SA Smoothing Cleanser for Dry นี่ขนาด 473 ml นะคะ เซราวี SA Smoothing Cleanser นะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายสูตรสำหรับผิวหยาบกร้านไม่เรียบเนียน ทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน ช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นนอก โดยไม่ทำร้ายเกราะปกป้องผิวผสานเซรามายที่จำเป็นต่อผิว 3 ชนิด salicylic acid และอนุพันธ์ของ hyaluronic acid ปราศจากน้ำหอม วิธีใช้นวดเจลบนผิวที่เปียกล้างทำความสะอาดโปรดหลีกเลี่ยงบริเวณรอบดวงตาหากเจลเข้าตาให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดคำเตือนห้ามใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีนะคะ ปริมาณสุทธิ 473 ml นะคะ นี่รายละเอียดส่วนผสม นี่นะคะ นี่รายละเอียด พัฒนาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาผลิตที่ประเทศจีนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากลองใช้นะคะ ก็ลองหาซื้อมาใช้กันได้เลยค่ะนี่จิ้มลิงก์สั่งซื้อมาลองใช้กันได้เลยนะคะ